สวัสดีค่ะ มาดูตัวอย่างวิธีสร้างเพจนะคะ เราจะกดเข้าไปที่ Facebook ค่ะ พอกดเข้าไปที่ Facebook ข้างบนมุมขวาจะเห็นขีดสามขีดนะคะ กดขีดสามขีดมุมขวาข้างบนค่ะ พอกดขีดสามขีดแล้วเราจะเห็นตรงธงสีส้มเห็นไหมคะ เขียนคำว่าเพจ กดเข้าไปค่ะ กดตรงธงสีส้มเพจ กดเข้าไปค่ะ หลังจากกดเข้าไปแล้วมุมซ้ายเราจะเห็นคำว่าสร้างเห็นไหมคะ สร้างด้านบนมุมซ้ายค่ะ กดคำว่าสร้างค่ะ พอกดคำว่าสร้างเขาจะเปลี่ยนหน้าตานะคะ เราก็จะกดตรงแถบสีน้ำเงินที่เขียนว่าเริ่มต้นใช้งานค่ะ กดเข้าไปค่ะ พอกดเข้าไปแล้วก็จะเปลี่ยนหน้ามาให้เราตั้งชื่อเพจนะคะ โอเค ขอพิมพ์ก่อนนะคะ W R D R O P P R I C H Droprich Thailand อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ A I L A N D Droprich Thailand นะคะ สร้างรายได้หลักล้าน โอเค สร้างรายได้ รายได้หลัก หลักล้าน รับสมัครตัวแทนไม่สต็อกสินค้า รับสมัคร ตัวแทน ตัวแทน ไม่สต็อกสินค้า ไม่สต็อกสินค้า เดี๋ยวเลื่อนตรวจก่อน พิมพ์ถูกไหม จะได้ไม่ต้องมานั่งแก้ อ่ะ Droprich ดีนะ Droprich D R O P R I C H อ่ะ ไทยแลนด์ สร้างรายได้หลักล้าน รับสมัครตัวแทน ไม่ต้องสต็อกสินค้า หลังจากนั้นนะคะ เราก็กดตรงนี้ค่ะ ตรงที่คำว่าถัดไปด้านล่างนะคะ ที่เขียนว่าถัดไปเป็นแถบสีน้ำเงินกดค่ะ กำลังรอกำลังโหลดนะคะ พอโหลดมาแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราเลือกหมวดหมู่ ให้เราเอานิ้วมือไปกดตรงคำว่าค้นหาหมวดหมู่ กดให้ขึ้นเส้นกระพริบค่ะ โอเคนะคะ อ่ะ พอกดขึ้นเส้นกระพริบแล้ว อ่ะ ตรงนี้เลยเห็นไหมคะ มันจะเขียนว่าความงามเครื่องสำอาง อ่ะ เราก็กดเลย อ่ะ มันก็จะขึ้นมาเรียบร้อยนะคะ จากนั้นให้เรากดตรงด้านล่างค่ะ แถบสีน้ำเงินที่เขียนว่าถัดไป กดถัดไป อ่ะ ตรงนี้ข้ามนะคะ ตรงนี้ข้าม เห็นไหมคะ ข้างบนมุมขวา เขาบอกว่าให้ป้อนที่อยู่ที่เมือง อ่ะ ตรงนี้ไม่เอานะคะ ข้าม ด้านบนค่ะ ด้านบนซ้าย ด้านบนขวามือ เห็นไหมคะ เขียนคำว่าข้าม แล้วเอานิ้วมือไปกดข้ามค่ะ ด้านขวามือข้างบน กดข้ามค่ะ พอกดข้ามก็จะเปลี่ยนหน้ามานะคะ เห็นไหมคะ เขาจะให้เราเลือกรูปนะคะ เพิ่มรูปภาพในเพจ อ่า นะคะ เดี๋ยวเราจะกดตรงพื้นเนี่ย เพิ่มรูปภาพหน้าปกเนี่ย ตรงพื้นสี่เหลี่ยม กดเข้าไปค่ะ เห็นไหมคะ เราเตรียมหน้าปกไว้ละ เราก็เลือก มันจะไปเชื่อมต่อแกลเลอรี่ เราก็เลือกหน้าปกไว้นะคะ อ่า จากนั้นมันก็จะเป็นขอบสีน้ำเงิน เราก็กดข้างบนขวามือที่เขียนว่าเรียบร้อยค่ะ กดค่ะ อ่า เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยเราก็จัดมัน มันเลื่อนได้นะ แล้วด้านบนขวามือจะเขียนคำว่าบันทึก เราก็กดบันทึกค่ะ อ่า โอเค หลังจากนั้นตรงที่วงกลมนะคะ ที่เขียนว่าเพิ่มรูปโปรไฟล์นะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปค่ะ เราจะใส่รูปตัวเองก็ได้นะคะ ใส่รูปโปรไฟล์เรานะคะ แต่อันเนี้ยจะเลือกรูปดอกฤทธิ์นะคะ สัญลักษณ์ อ่ะ กด แล้วเราก็ด้านบนขวามือจะเป็นแถบสีน้ำเงินจะเขียนคำว่าบันทึก กดบันทึกค่ะ เห็นไหมคะ หลังจากเรียบร้อยแล้วด้านล่างค่ะ ที่เป็นแถบสีน้ำเงินนะคะ จะเขียนคำว่าเรียบร้อยนะคะ กดเข้าไปค่ะ กดคำว่าเรียบร้อย อ่า โอเค ทุกอย่างเรียบร้อยเราก็กดปุ่มกลับมือถือนิดหน่อยให้ภาพนี้มันหายนะคะ อ่า โอเคนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราสร้างเสร็จหรือยัง กดขีดสามขีด กดตรงเพจนะ อ่า เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ เราสร้างเพจเสร็จแล้ว โอเคนะคะ วันนี้ก็แบ่งปันแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ